สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ นี่ก็เดินทางมาถึงอีกจุดหมายหนึ่งแล้วครับนี่ รอบนี้เราจะเอากลับสองคันครับ นี่คันหนึ่งของเราครับ เมื่อกี้หลงทางนะพี่น้อง โอ้ GPS ทำผิด <laughs> ไปเจอทางตันทุ่งนาครับ ถอยกลับมาเป็นกิโลเลยนะเมื่อกี้ เชื่อใจไม่ค่อยได้ครับ GPS เปลี่ยนมานี่ก่อนพี่ ครับ <laughs> เลยพี่ เดี๋ยวให้น้องขับก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวชิดจะโชว์ฝีมือเองครับ เพราะว่าแกไม่เคยขึ้นคันนี้ครับ ก็จะกลัวหน่อยนะ ต้องเอาคนที่เคยขับขึ้นครับ ครับ เลย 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 หน้ามันเบาครับ มันไม่มีอะไรถ่วง อีก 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 เบา เบา อีก โอ้ เอ็งถอย เอ็งเดินหน้านิดหนึ่งได้ไหม
ได้ไหม
เดี๋ยวเขาดูก่อน
เอาตัวรองล้อมาเสียบ
เดินหน้านิดเดียว นิดนึง พอ
ไป
ครับ เมื่อกี้ลงไปนู่น
เอาน้องหวานเอ็ดนะ เสร็จน้องหวานเอ็ด
ครับ โอ้
ตามชื่อ
อ่ะ พามาชมทรงของเกลียวกันหน่อยครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่แลบมาก เพราะว่า ตอนนี้ถอดปากครับ ตัวนี้ไม่ถอดปาก ตอนที่เราเคยเอา 105 ขึ้นโดยไม่ถอดปากนี่ ตัวนี้จะยื่นออกไปหน่อยครับ จะเอาลงนี่ อีก อ๋อ เอาลงก่อน อันนี้ลง
รถ
ฮะ
เอาปากลง
เออ นั่นแหละ เอาปากลง โอ้ รถก็เยอะนะพี่น้อง ไม่ถึงหรอก
เนี่ย เอารองไว้ตรงนี้
นะ
รองไว้กับโคนะ
เวลายกมาน่ะ ให้มันไม่กระแทก เอามือออกดิ จับข้างๆ ดิ
อ๋อ แล้วเนี่ยอะไร จับข้างๆ ไง
อย่างเงี้ย ไปอย่างเงี้ย เออ
แล้วจะให้จับยังไง มันก็หนีบจริงๆ จ้ะ
มันจะหนีบนี่แหละ
ไอ้ก็เปิดมาค่อยๆ ว่า อีก
แล้วเอาเหล็กมาทำมันนี่ออก
มันจะหลุดยัง
ไม่รู้ลอง
ไม่หลุดอะไรนี่ดึงก็หลุดแล้วนี่
มันได้แค่นี้เนาะ
อีก
อ๋อ
กระแทกกระแทกร่วงเลย
เออ ตัวให้โรลิกผมนะบอกตัวสายมันหัวอยู่นั่นนะ หัวหมองแจ็คไฟสิแจ็คสายไฟมันบ่
เดี๋ยวพี่ โทรมีไลน์แกอยู่มั้งเนาะหรือว่ายังไง
มีอยู่แต่บ่ได้โทรหากันแต่ว่าบอกเราแต่ที่แรกแล้วว่าแล้วจะทำให้ฟรีแล้วว่าก็แค่มันรั่วตรงสายมันนะว่า
อืม นั่นแหละต้อง
มันจะเป็นลูกยางกับกิ๊บล็อกน้อยๆอะแต่กิ๊บล็อกบ่มีมันฟงออกไปล่ะ
ไอ้ตรงปั๊มเหรอครับ
เป็นน้ำมันไหลย้อนกลับซื่อๆหรอก บ่แม่นน้ำมันแรงดันดอกมันอยู่หม้องสายไฟมันพอดีมันพอดีเลยสายไฟมันสิเสียบกึบอยู่ตัวนั้นมันมีสายไฟดอกอยู่หั้นมันสิงอหม้องสายไฟผมคิดว่านะยังลองเบิ่งผมแหน่มันสิ
อ๋อ ครับ
บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกแกให้
คิดว่าจะไวบ่ครับคิดว่า
ช่วงล่างทำ2 วันเองครับ
อ๋อแต่ว่าสิมาส่งไวบ่คิดว่าเพราะว่าทางเทิงบ่ทันได้เช็กเลยเพราะว่าบ่กล้าเฮ็ดเพราะว่าย้านม้างไปแล้วย้านมาเอาแล้วมันสิคาแล้วงึงอะนะมันสิคากันนะงานก็เลยท่าให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนว่า
อ๋อ ครับ
ผมเฮ็ดรถน้อยเดี๋ยวนี้เฮ็ดรถน้อยเฮ็ด 60มี60เป็นคันหนึ่งอยู่หั้น
อืมครับ เร็วอยู่ครับเพราะว่าไอ้ที่คันที่ผมไปเอาอยู่อุดรอ่ะ2 วัน
อืมอืม
พอไปถึงก็เขาทำไว้หมดแล้วครับไปถึงเขาก็
อ๋อจะมีหน้าที่คือขนส่งอย่างเดียวบ่ครับ
ขนส่งก็ผมก็วิ่งแกให้บอกว่าเอารถออกมาก็เอามาเลยเนี่ย
อืม
ก็ไปถึงแกก็จะเลาะออกเลาะปั๊บตัดออกวางอันใหม่แล้วก็เชื่อมเลย
ครับ
มันแทนกันได้เลย
อันนั้นออกไปถึงนี้นะครับเด้อแบบที่ผมว่าล่ะมันจะง่าย
ไอ้โค้งวัดนู่นบ่ครับ
แม่นครับโค้งโค้งไปนี่แล้วก็โค้งไปนี่ตามรถหกล้ออยู่ว่าขึ้นได้เด้อ
ขึ้นถนนใหญ่เลยครับ
ขึ้นถนนใหญ่เลยแต่อย่าไปทางอื่นเดะให้ไปทางใหญ่อย่างเดียวเพราะมันจะเป็นทางเส้นใหญ่เลยเส้นใหญ่จั่งซี้ล่ะ
อืมครับ
จะบ่มีสายไฟสายหยังดอกบาดนี้สิโล่งไปเลยบาดนี้เข้าหน้ามอเลยตอนนี้มันอยากโล่งมันอยากแคบอยู่ทางพี้แคบเลยจะมาทางใดบ่หั้นมาเส้นนี้บ่
<laughs> ครับ นู่นไอ้ป่านั่นแหละ
โอ้ข้ามสะพานโอ้ข้ามสะพานมันนุ่นไร
<chuckles>
กับบ้านพ่อเฒ่าอยู่หั้นน่ะ
ครับ
เอานุ่นไร ทางนี้ก็แคบแน่แหล้วแคบเบิดมันเป็นหมู่บ้าน
ครับ ว่าโอ้สิริพาไปทางไหนเนาะ
บ่ไกลหรอก
ไปตันอยู่ไอ้ตรงนู่นถอยออกมาเนี่ยไปทุ่งนา
5 กิโล
<chuckles>
ครับโชคดีนะครับเนาะ
ครับผมครับเดี๋ยวดูแลให้พี่
ครับ
ครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวช่วยน้อง รัดรถก่อนครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่ ใครมีงานก็สามารถติดต่อได้ครับขนรถเกี่ยวขนย้าย หรือว่าจะเครนยกเฮียบยก หรือว่าจะวินรถเนี่ยครับ สามารถติดต่อมาได้ครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ